โอ้ ลิ้นจี่โซดาก็มีนะคะ ลิ้นจี่โซดากินแล้วก็หีอ้าจึงปึ่งนะคะ
ไปเขาสั่งอะไรมั่ง
สั่งตำระเบิดรูหีหนึ่งนะคะ
ไปจ้า
เอาอันนั้นลิ้นจี่โซดานี่เอาอะไรคะ แดงโซดา
อย่าบ่นปวดขานะ โอ้ ว้าว เออแม่หอยดาวยั่วครับ
อย่ามาถ่ายหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ
เอาจะเป็นไรหม้อมันร้อนดีวันเนี้ย ดูนะเนี่ย
ไม่ใช่คนไม่เข้าใจก็ว่าลวกเนี่ยอันนี้แม่ไม่ได้ปรุงนะเนี่ยแม่ลวกได้หมด
ไม่ได้ถ่ายข้างใน
เขาบอกว่า ลวกกุ้งกับปลาหมึกมันจะไม่เหม็นคาวเลยใช่ไหม มันไม่เหม็นเหมือนหีคุณหรอกค่ะ
อะไรนะ
มันไม่เหม็นเหมือนหีคุณหรอกค่ะ เพราะเขาก็รู้ว่าการทำอาหารแบบนี้เพราะว่าร้านที่เขาถามไอ้คอมเมนต์แม่ม้านะเขาบอกว่า ลวกก๋วยเตี๋ยวกับปลาหมึกกับกุ้งมันไม่เหม็นคาวหรืออันนี้ช่องนี้กูก็ลวกคือกัน
เออเออตีตีเออตี
ช่องนี้กูก็ลวกคือกันเขาก็ขายของเหมือนกันนะเก่งเขา
เออ เออเออเลิศเลิศ
หาข้อผิดพลาดของเราไงแม่หูจักอยู่
เออไม่เป็นไรช่างมัน มาตาม
ไม่ช่างนะคะ ฉันตอบไปแล้วค่ะ ไม่จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ
เออไป ไป วันนี้ห้ามบ่นเหนื่อยนะ นี่นี่
ปัจจุบันนาเกลียดอีกละ
น่ารัก
เอาไปต้องรัดไว้ก่อนเก่งเพราะว่า
บอกรัดไป
บอกรัดไว้ก่อนนะคะถ้าบอกรัดไว้จริงๆมันจะไปกันใหญ่แม่
กัดตัวเองก่อนเนาะ
ใช่ เราต้องระวังตนตัวของเราก่อน
จับหัวทำไม
หัว แม่คือจะไปอยู่ทั้ง
ผมมาถอย
มันไปทั้ง มันถอยไปทั้งหลังเบิด
ผม
บ่ไหวหนาแม่เลย คุณแม่เอาเพจไหมเนี่ย
ต้องใช้ไมค์
ฮะ เอาเพจเลยใช่ไหม ได้นั่งดูนะคุณแม่
เพราะว่าเขาจะไม่ได้ยินเรา
อันนะฮะตนะฮะ
เออ
ต้องเพจนะคะ มันถึงจะสมกับตำระเบิดรูหีเนาะ ฮะแน่กันนะฮะกันแน่
ขออนุญาตใช้ไมค์เพราะว่าจะได้ลูกค้าจะได้ยินเสียงคุณแม่ชัดๆนะครับ
อุ้ยจะมาจออะไร มันไก่โพด มันอดบ่ได้อ่ะ
<laughs> มันจะอมเหรอ
อันนั้นฮันจะนะ
โอ้ย ทุกคน
จริง ผมแม่มันหล่นไปทั้งก้นเลยดิ เดี๋ยวนี้
ตอนแรกมันถอย
มันยุ่นพี่เหรอดิจริง
โอ้ยเหนื่อย
มันอยู่หมองคู่ปีช้าเลยดิเนี่ย
มาดูแม่ตำระเบิดนะครับ ขับรถสวยมากเลยนะ
เขาเป็นคนรวย
อืม
เขาเลิศน่ะ
นี่ โอ้ย ไปทำผมมาใหม่มันเลิศอ่ะเนาะ
ขับรถแห้งๆ ตั้งใจทำก่อนเดี๋ยวลูกค้าก็จะบ่น
ตั้งใจทำก่อน
เก่งกับมาบอกให้แม่เฮ็ดอันนั้นอันนี้
ไม่หรอกก็ทำไป
ฮันนั่นนะ ผู้ใดสิว่าจะได้กระสร้างนะคะ ร้านแม่หอยมาแล้วนะคะ ไม่มีของอร่อยนะคะในร้าน มีแต่ของไม่อร่อยนะคะ ดูตำระเบิดดูหีมันไม่อร่อยนะคะ ร้านแม่หอยไม่มีอะไรจะดีนะคะร้านก็สกปรกที่นั่งก็ไม่มีค่ะโต๊ะก็ไม่มีนะคะมีแต่ขี้ฝุ่นนะคะ
เออ เต้นด้วย เออ
ช้อนไปเอาเองหรือเอามาเสิร์ฟคะ ไปเอาเองนะคะ
เอาอะไรอีกคุณแม่
เอาผักสิคะ